ราชินีพลิกสวรรค์ ตอนที่สามร้อยแปด ค่ำคืนนี้เจ้ามาปรนิบัติข้า ฮ่าฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะของหลงอวีค่อยๆหายไป ที่ลานบ้านอาเฉวียนพูดด้วยความโกรธคุณชายคุณชายอวีคนนี้นั้นเกินไปหยิ่งเกินไปแล้วนี้มันคางคกขึ้นวอชัดๆอาเฉวียนทำไมต้องไปสนใจหลงจิงนั่งอยู่ใต้ต้นไม้วางหมากอย่างสงบหมากรุกในมือวางลงบนกระดานหมากรุกข้าเพียงแต่รู้สึกไม่พอใจแทนคุณชายเมื่อคุณชายยังเป็นที่โปรดปรานของตระกูลคุณชายอวีเอาใจท่านทุกอย่างงอแถมยังตั้งใจเลียนแบบคำพูดการกระทำและการแต่งตัวตอนนี้คุณชายถูกขังอยู่ที่บ้านเขาถูกให้ความสำคัญแต่กลับหยิ่งยโสรวมถึงคำพูดนั้นด้วยเขาไม่รู้หรือว่าคุณชายรู้สึกอย่างไรกับจักรพรรดินี หุบปาก หลงจิงเงยหน้าขึ้นดวงตาใสที่ไม่แยแสนั้นเต็มไปด้วยคำเตือนได้จ้องมองไปที่อาเฉวียน อาเฉวียนรู้ตัวว่าทำผิดพลาดจึงเงียบปากและก้มหัวลงไม่พูดมากกว่านี้ หลงจุนหันกลับไปมองไม่เห็นอารมณ์ใดๆในสีหน้าที่สงบของเขาเขาได้วาดภาพเหมือนของเจียงหลีนอกจากตัวเขาเองแล้วก็มีอาเฉวียนลู่เจี้ยและหลงอวีที่รู้เรื่อง ที่หลงอวีรู้มันเป็นเรื่องผิดคาด ในวันนั้นเขาที่เพิ่งวาดภาพเสร็จและหมึกยังไม่แห้งจึงยังไม่สามารถเก็บได้หลงวีมาโดยไม่ได้รับเชิญและบุกเข้าไปในห้องหนังสือของเขาแม้ว่ามันจะเป็นเพียงพริบตาแต่หลงจิงก็รู้ว่าคนในภาพวาดนั้น หลงอวีได้เห็นมันแล้ว แม้ว่ารูปลักษณ์ของเจียงหลีจะแตกต่างจากที่เขาภาพจำในเวลานั้นตราบใดที่เห็นตัวจริงก็สามารถรู้ได้ว่านางเป็นคนเดียวกันกับในภาพวาด คำพูดเมื่อครู่นั้นของอาเฉวียนไม่ผิดเลยหลงวีจงใจจะมายั่วยุและกระตุ้นหลงจิง รับใช้บนเตียง แม้ว่าหลงจิงจะรู้แต่มันก็เป็นเพียงความคิดเพ้อเจ้อของหลงอวีแต่เมื่อเขาได้ยินคำเหล่านี้ในใจของเขาก็ยังมีความผันผวน ผลึก ตัวหมากรุกในมือของเขาตกลงบนกระดานหมากรุกอีกครั้ง อาเฉวียนมองไปที่ตัวหมากรุกที่เพิ่งร่วงหล่นลงไปอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งหลังจากสับสนอยู่พักหนึ่งก็รวบรวมความกล้าเพื่อเตือนสติว่าคุณชายวางผิดแล้ว ผิดหรือ หลงจิงหยุดความคิดและจ้องมองไปที่ตัวหมากรุกแน่นอนว่าลงไปผิดไปแล้วไม่ควรไม่อาจลงหมากตัวนี้ในตำแหน่งนี้ เขายิ้มจางๆหยิบตัวหมากรุกโยนลงในกล่องหมากรุกยืนขึ้นและพูดว่าอาเฉวียนข้าจะฝึกฝนอย่างเงียบๆในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและห้ามให้ใครมารบกวนตระกูลหลงแล้วไงข้าได้เลือกแล้ว ขอรับอาเฉวียนกล่าว เมื่อหลงอวีมาที่ห้องหนังสือของหลงเทียนเผิงอย่างอารมณ์ดีนอกจากหลงเทียนเผิงแล้วยังมีประมุขตระกูลหลงท่านอื่นๆด้วย เขาตกอกตกใจและรีบเก็บอารมณ์ของตนและทำความเคารพผู้ใหญ่ที่อยู่ข้างในจากนั้นก็นั่งลงในตรงที่ยังว่างอยู่ หอหีบเรืององูอวีพูดถึงสิ่งที่ได้พบในวังมาสิหลงเทียนเผิงถาม หลงวีพยักหน้าและพูดทุกอย่างที่เขารู้ในระหว่างวันมีคนคอยปรนนิบัติจักรพรรดินีจึงเป็นการยากที่จะเข้าใกล้มีแค่ช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นที่นางจะอยู่คนเดียวในวังข้าเดาว่านางอาจจะกำลังฝึกไม่อยากถูกรบกวน แล้วเจ้าหลักเข้าวังไปตั้งนานได้เข้าใกล้จักรพรรดินีบ้างไหมได้รับความไว้วางใจจากนางหรือไม่หลงเทียนเผิงถามอีก ใบหน้าของหลงอวีรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย การแสดงออกของเขาทำให้ดวงตาของหลงเทียนเผิงแข็งกร้าวในทันใดหึคนไร้ประโยชน์เจ้าเข้าวังไปสองสามเดือนแล้วแม้แต่เข้าใกล้หญิงสาวคนเดียวยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำข้าหลงอวีต้องการจะเถียงแต่ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นายท่านในเรื่องนี้หญิงสาวควรที่จะหยิ่งบ้าง นางมีสถานะที่แตกต่างออกไปหากนางไม่ต้องการหลงวีก็ยากที่จะเข้าใกล้ดังนั้นจึงอาจต้องใช้เวลาสักระยะเพื่อเข้าใกล้ผู้อาวุโสตระกูลหลงกล่าวช่วย ต้องรออีกนานแค่ไหนตระกูลหลงของเรานั้นรอนานเกินไปแล้วหลงเทียนเผิงกล่าวอย่างไม่พอใจ หากไม่ใช่เพราะลูกชายของตนนั้นไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกันกับพวกเขาเขาจะมาตั้งความหวังไว้ที่หลงอวีหรือเขาเชื่อว่าตราบใดที่ลูกชายเต็มใจไม่มีผู้หญิงคนไหนในโลกที่จะไม่คลั่งไคล้ลูกชายของเขา นายท่านจักรพรรดินีได้กล่าวแล้วว่าหลังจากที่ข้ากลับไป นางจะจัดให้ข้าไปรับใช้บนเตียง หลงอวีรีบกล่าว เจียงหลีพูดเพียงแค่ว่าไปรับใช้แต่เขาเข้าใจว่านั่นคือการรับใช้บนเตียง จริงหรือดวงตาของหลงเทียนเผิงรีลงอย่างรวดเร็ว สมาชิกตระกูลหลงคนอื่นๆก็มองไปที่หลงอวีด้วยความกังวล เป็นครั้งแรกที่ได้รับความสนใจขนาดนี้หลงอวีตื่นเต้นในใจและพยักหน้าอย่างแรง ดีเยี่ยมมาก ในที่สุดเราก็รอจนถึงโอกาสนี้หลงเทียนเผิงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ทุกคนในห้องหนังสือก็แสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นด้วยเช่นกัน หลงวีเจ้ารีบกลับวังโดยเร็วกำหนดวันที่ต้องรับใช้บนเตียงให้แน่นอนและส่งคนประกาศออกนอกวังในคืนนั้นจะเป็นวันที่ตระกูลหลงได้หลับมาอีกครั้งเสียงของหลงเทียนเผิงไม่สามารถขัดขืนได้ หืมหลงอวีรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย เร็วขนาดนั้นเชียวหรือเขายังคิดที่จะพัวพันกับจักรพรรดินีที่สวยงามอีกสองสามวันก่อนที่จะลงมือ ทำสีหน้าอะไรของเจ้าหลงเทียนเผิงมองเขาอย่างไม่พอใจ เปล่าไม่มีอะไรขอรับหลงวิสงบอารมณ์อย่างรวดเร็วเห็นนายท่านเช่นนี้กลัวว่าคงจะไม่ไว้ชีวิตจักรพรรดินีเป็นแน่ หลงอวีรู้สึกสงสารไปชั่วขณะเมื่อเขาคิดถึงหญิงสาวที่สวยงามเช่นนี้ยังไม่ทันได้เติบโตเต็มที่จะกลายเป็นเถ้ากระดูกซะแล้ว ยาขวดนี้เจ้าหาโอกาสแอบให้นางกินในขณะที่เจ้ารับใช้อยู่บนเตียงหลงเทียนเผิงหยิบขวดยาออกมาและยื่นให้หลงอวี หลงอวีรับยามาไม่กล้าถามอะไรอีกแล้วเก็บอย่างระมัดระวัง นายท่านจักรพรรดินีเป็นผู้ฝึกตนขั้นหลิงไซไว้หากมองทะลุยานี้จะทำอย่างไรมีคนถามอย่างเป็นห่วง หลงเทียนเผิงมองไปที่หลงอวีและหัวเราะนั่นขึ้นอยู่กับหลงอวีตราบใดที่สามารถทำให้นางจิตใจเคลิบเคลิ้มหลิงไหลอยู่บนเตียงได้หลัดงอจากเสพสังวาสให้นางดื่มยานี้เมื่อไม่ทันตั้งตัวพลังฝึกตนของนางก็จะถูกปิดผนึกเมื่อถึงตอนนั้นอย่าว่าหลินไซไว้เลยแม้แต่หลิงจงก็ไร้ประโยชน์ เมื่อหลงอวีได้ยินคำว่าเสพสังวาสสายตาของเขาก็ร้อนขึ้นทันใดแม้ว่าเขาจะไม่สามารถช่วยชีวิตของจักรพรรดินีได้หากเขาได้ลิ้มรสของจักรพรรดินีก่อนคิดคิดแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มเหมือนถูกกัดกินวิญญาณและกระดูก โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นคือสิ่งที่หลงจริงต้องการแต่เขากลับได้มัน ทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องนี้เขาก็รู้สึกตื่นเต้นและรอไม่ไหว หอหีบรอเรืององูอวี เสียงของหลงเทียนเผิงดึงเขากลับสู่ความเป็นจริง นายท่าน หลงอวีรีบข่มอารมณ์ รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำเยี่ยงไรหลงเทียนเผิงมองเขาอย่างเฉียบขาด หลงอวีพยักหน้าอย่างรีบร้อน ดีมากหลังจากที่เจ้าทำสำเร็จจงส่งสัญญาณมา พวกข้าจะรออยู่นอกวังและเห็นสัญญาณของเจ้าก็จะเข้าโจมตีพระราชวังและควบคุมวังหลงเทียนเผิงกล่าว รับทราบนายท่านหลงอวีจะทำภารกิจให้สำเร็จแน่นอน เอาละอย่ารอช้าเจ้ารีบกลับไปก่อนเพื่อที่นางจะได้เรียกตัวเจ้าโดยเร็วที่สุดหลงเทียนเผิงโบกมือและปล่อยให้หลงอวีกลับไปที่พระราชวัง หลงอวีรู้ว่าหลงเทียนเผิงกังวลมากแท้จริงแล้วเขาเองก็กังวลมากเช่นกัน หลังจากที่เจียงหลีบอกว่าจะพิจารณาให้เขาไปรับใช้หัวใจของเขาก็ระส่ำระสายอยากก่อเรื่องร่างที่น่าหลงไหลของจักรพรรดินีจะทำให้เขานึกถึงนางบางครั้ง แต่เขาไม่คาดว่าความโชคดีจะมาเร็วขนาดนี้ เขาเพิ่งกลับเข้ามาในวังไม่ทันไรสารจากวังก็เรียกให้เขาไปที่วังจักรพรรดินีเพื่อรับใช้ในค่ำคืนนี้
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ